มาแล้วครับกับเกมล่าผี อี พี สองคุณนนท์ได้ยินไหมเอ่ยฮัลโหล
ได้ยินครับ
เป็นไร
ได้ยินครับ
เป็นพี่ป๋องเหรอ เฮ้ย
สวัสดีฮะ
เจ๊เจ๊เป็นใครเนี่ยเจ๊
สวัสดีฮะ เจนรู้สึกว่า
เจ๊ยานทิพย์เหรอ
เป็นคุณเจนเป็นคุณเจน
คุณเจนเจนครับวันนี้เราต้องมาทำอะไรกันนะฮะ
โอ้ วันนี้นะภารกิจนะคะวันนี้นะคะอันดับแรกนะคะก็คือ
เจนพูดดีๆเจน
ค้นหา
ล้วงคอล้วงคออ่ะ
เราค้นหาผีเหมือนเดิม
ว่าผีเป็นประเภทอะไร
ต่อมาเออภารกิจที่สองคือไอ้ทำความสะอาดบริเวณที่ผีอยู่นะครับด้วย smudge stick นะครับ smudge stick คือสิ่งนี้
สมาร์ท
smudge stick คือเนี่ยเห็นไหมไอ้ก้อนนี้เหมือนแหนมแหนมเนี่ยนี่คือ smudge stick นะครับ
ไหนไหน
เราใช้คู่กับใช้คู่กับไฟแช็ก
ชิวกับไฟแช็ก
ดูวิธีการใช้นะครับการใช้เราเปิดกดไฟแช็กก่อนสลับมาเป็น smudge stick
เออ
แล้วกด F นะครับแล้วมันจะมีควันขึ้นอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็โยนในห้องผีอ่าอันนี้คือเราเสียไปอันนึงแล้วเราเหลืออันนึงไว้ใช้ทำภารกิจ
อ่า ตูม อ่ะ สัตว์ อ่ะภารกิจ
อันที่สองก็คือให้ผีเหยียบเหยียบเกลือนะครับ
ภารกิจสาม เกลืออ่า
เอ่อวิธีสามให้ผีเหยียบเกลือเกลือก็จะเป็นอันนี้กระปุกนี้กระปุกสีฟ้าเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
อ่า
เวลาใช้ก็แบบเอาไปจ่อที่พื้นแล้วกด F เหมือนกัน
ไม่ต้องใช้ <laughs> มันจะเปลือง
กล่องหนึ่งจะใช้ได้สามอันอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ละ
เหมือน
อันสุดท้ายก็คือให้ผีเป่าเทียนแล้วก็จะจุดเทียนอันนี้เทียนเทียนเทียนก็คันนั้นแหละสับ
อ่าไม่ต้องใช้แล้วนะ
เออผีชื่อเจนนิเฟอร์วิลเลียมส์นะครับ
เชี่ยผีผู้หญิง
เจนนิเฟอร์วิลเลียมส์
ถ้าเจอทำไงครับ
วิลเลียมเจนนิเฟอร์เจอแล้วก็แบบอ้าวเจนนิเฟอร์เป็นไงบ้าง
มันต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ป่ะ
อ่ะ ทำไมไม่มีเทอร์โมมิเตอร์วะ
อ้าวชิบหายแล้ว
เฮ้ยกูใช้นี่หาได้ไม่เป็นไรอันนี้ครับเราอยู่กันที่บ้านของอ่าเป็นลิทวิวโรดเฮาส์นะครับไอ้เหี้ยบ้านเดิมเลยดีกว่า
ไอ้นนท์กู
อ่าเลยเพจ เพจหลี
เอาเครื่องไอ้นี้มาไอ้เอาไว้คุยกับผีอ่ะ
เฮ้ยสวยมึงคุยเลยงั้นนะ
อ่าโอเคชื่ออะไรนะ
มึงเปิดมึงเปิดมึงกดเปิดวอลแล้วมึงคุยเลยยาวๆไป
กดยังไงวะ
ฮะกดคลิกขวา
คลิกอะไรคลิกขวา
คลิกขวาคลิกขวาอ่า
โอเค
เจ๋งแจ๋วจะเปิดไฟให้
Hi Hi
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอเลยไง
ทำไมกูเจอผีแล้ววะเออแล้วก่อนนะเมื่อกี้มันขึ้นยี่สิบเลย
Hi นนท์ได้ยินไหมได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
Hi Jennifer Kim
เจนนิเฟอร์คิม
Jennifer Kim
เจนนิเฟอร์ do something give me a sign บางทีมันจะขยับประตูจะเล่นอะไรอย่างงี้เว้ยเจนนิเฟอร์เจนนิเฟอร์
One single
อ๋อเจนนิเฟอร์
please
เหมือนจะอยู่แถวนี้ว่ะเพื่อน เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แหละอยู่ห้องครัวอยู่ห้องครัว
เหรอ
ไปเอาของกันเออมึงคุยไปเลย
งั้นวางอันนี้ไว้นี่นะ
เออคุยไปเลยเออวางวางไว้เลยวางไว้
Jennifer Kim Are you here ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไร
ไม่มีอะไร
อ้าว ทางนั้นนะ
Hi Jennifer Are you here เป็นเหี้ยอะไรปิดประตูทำไมเนี่ย
ผีอะนะ
มึงเนี่ย
<laughs>
กูยังเปิด
ผีมันปีด
กูเปิดประตูยากอยู่แต่กูยืนขั้นเลย มาเลยมึงมาปิดประตูนี่ป่ะปิดทับหน้ากูเลย เจนนิเฟอร์ อย่าเล่นประตูสิ หนีบมือนะ จุดเทียน
อืมน้ำมัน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 
เอา คามคามเจนนิเฟอร์เจนนิเฟอร์คามเฮ้ยมันปิดไฟว่ะมันอยู่นี่ว่ะไอ้นนท์
น้ำมันเอาหมดละ เออมันอยู่แถวนั้นแหละเพื่อนมันปิดใช่ใช่เออเดี๋ยวกูไปเอาของเอาของกัน
ปิดไฟ ปิดไฟใส่หน้ากู
ทำงานทำงานทำงานทำการกัน
เอ้ยแล้วถ้าเจอมันทำไงวะ
<coughs> ก็ไม่เป็นไรมัน friendly
ไม่
kitchen เนี่ยผ่านสองอันแล้ว smudge stick กับเกลือเนี่ยแสดงว่าผีมันอยู่ห้องนั้นจริงด้วยเห็นไหมครับอ่ามานี่มานี่
<laughs> มึงรู้ได้ไงว่าว่าผ่าน อ่าโอเค
นี่ครับถ้าผ่านมันจะเป็นแบบรูปแบบนี้นะก็คือว่าตัว
อ๋อ
objective ของเรามันจะ
มันจะหายไป
โอเคนะต่อไปคือรอรอผีอ่าเป่าเทียนนะครับ
รู้ว่าเป็นประเภทไหน
แล้วก็หาประเภทของผีนั่นเองเดี๋ยวมึงกดกดเปิด อี เอ็ม เอฟ นะเพื่อนแล้วโยนไว้ตรงโต๊ะโต๊ะครัวเลยโคเรวะ ถ่ายรูปหน่อย เฮ้อเฮ้อ
เซลฟี่เซลฟี่
นั่นโคเรวะ โคเรวะโอเคมันมันเป่าเทียนแล้วเป่าเทียนแล้ว
เฮ้ย เป่าเทียนเหรอเทียนดับแล้วนะ
มีมี <coughs> มีกระดูก มีกระดูกอยู่แถวหน้าประตูว่ะ
เหรอวะไม่มี
เออกูถ่ายรูปแล้วมันติดเป็นโบนนี่ไงน่าจะมีกระดูกแถวหน้าประตู กูถ่ายติดกระดูกแถวเนี้ยมันอยู่ไหนวะ
อยู่แถวนี้เปล่า
อยู่ใต้โซฟาอ่ะ มึงปิดมึงปิดไฟกูเลยดิกูจะดู ghost orb
อ่าปิดไฟ
ปิดไฟแถวนั้นให้หมดเลยเออเฮ้ย ghost orb มีมี ghost orb มี ghost orb มึงมามามาดู ghost orb ข้างนอกเดี๋ยวกูให้มึงดูว่า ghost orb เป็นแบบไหนมันจะเป็นแบบอ่าเป็นลูกไฟลูกไฟน้อยๆอ่ะมึงดูแถวบริเวณเนี้ยบริเวณที่เป็นประตูเห็นปะประตูสีน้ำตาลเห็นปะเห็นปะมันจะมีแบบละออง ขาวๆลอยขึ้นไปแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไหนวะ
รอไม่รอเนี่ยนะเห็นปะ
อ๋อเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนั่นแหละนี่แหละเวลาดูประเภทผีใช่ไหมมึงลองกดกลับมาไอ้ตรงปุ่มล่างซ้ายเห็นปะ
คน ล่างซ้ายล่างซ้าย
เห็นไหม
ไอ้ที่เรวแนนจินมาเลยเนี่ยนะ
อ่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมีบอกว่าผีแต่ละประเภทเป็นแบบไหน เราต้องหา evidence ให้ครบสามเนี่ยเพื่อนเพื่อจะได้ได้ผีออกมาตัวนึงเราตัด fingerprint ได้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้กูไปถ่ายรูปเช็ค fingerprint แล้วมันไม่มีไง
อ่า
ทีนี้รอดูอย่างอื่นก่อน
ไม้กางเขนวางไว้เลย
ใช่อ่า Jennifer where are you Jennifer do something
อ่า
อี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ขึ้นว่ะ
Are you here? Are you doing?
เดี๋ยวโยนไว้หน้าอันนี้ดีกว่า
เฮ้ยทำอะไรปิด
Jennifer are you here Show yourself Jennifer show yourself
อ่ะปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เออมันกระพริบไฟ มันมันกระพริบไฟใส่ Jennifer เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ห้องนี้เหรอวะ เออมันอยู่ห้องนี้เว้ยมันเปิดมันเปิดไฟมันเปิดห้องนี้เว้ยมันอยู่ห้อง
เปิดประตูอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันปิดไฟนนท์
เนี่ย มันอยู่ห้องนี้จริงด้วยเดี๋ยวไปคุยคุยมันใหม่ตรงแถวนั้นนะ
อืม
ไอ้ Jennifer are you here Jennifer are you close
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้ซะแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้นนท์อยู่ไหนวะ
เชี่ยผีออก มันเมื่อกี้ผีออกกูถ่ายถ่ายรูปทันอยู่
เหรอ
E F อะไร E F ห้า E F ห้าใช่วะ
เออ
E F สี่ว่ะ E F สี่แค่สี่
ยังไม่ห้า ยังไม่รู้ประเภทเหรอ
ทำไมห้า แบบนึงเอาเอามาก่อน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  นี่นี่อ่ะมึงเอากล้องนี้ไปถือดูเพื่อนมึงจะเห็นอยู่ ถือถือ เออเห็นปะเห็นปะเห็น
โอ้ยเหี้ยดูผีดิ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะเออ
อืม
เจนนิเฟอร์เอ้ยมันเขียนมันเขียนแล้วมันเขียนแล้ว นี่นี่นี่อันนี้อันนี้คือแบบมันเขียนเห็นปะ
เฮ้ย
มันบอกว่า live
ไหนผีเขียน
or die
Live or die
มึงจะออกไปหรือมึงจะตาย
หรือมึงจะตาย เย้
เออ
ขู่ไว้
โอเคเรามีเรามีอันแล้วก็คือเป็น writing นะครับทุกคน กด evidence เลยเพื่อนจริงๆเราตัดได้ตอนนี้เรารู้ว่าเรารู้ว่ามันไม่มี
อ๋อ อ๋อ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 
freezing กับอันนี้ใช่ป่ะเราเราจะตัดได้อย่างนั้นจะน่าจะเหลือสองตัวแต่แต่กูเดาว่าอาจจะเป็นเฉดเพราะว่าเฉดเขาบอกว่ามันเป็นผีที่อายใช่ป่ะอ่าเฉดเนี่ยก็คือว่า
อี เอ็ม เอฟ level ห้า
be being shy means the ghost will be harder to find แบบเป็นผีที่ขี้อายจะหากันได้ค่อนข้างยาก
กด Lighting
ตัวจุดอ่อนมันคือว่าเฉดเนี่ยจะไม่เข้าสู่โหมด hunting ถ้ามีคนอยู่เยอะ
เหรอ
หมายความว่าเออเมื่อกี้เราก็อยู่อยู่กันสองคน เพื่อนแผนแผนเราคือวิ่งขึ้นนี่นะโอเคปะ
อ่ะ
ตามกูมา What the fuck are you doing? Come out.
<laughs>
Hey, come out. We don't afraid of you. Come out. กูว่าพอละพอละเอาภารกิจแรกเอาเอารอดก่อนคือว่าตอนนี้เราได้ตังค์แล้วเพื่อนเราได้ตังค์จากสามภารกิจอันนั้นแล้ว
หา
โอเคปะแล้วก็เป็นโหมด professional ตังค์เราจะได้คูณสามไอ้ที่เราหาประเภทผีเราก็ได้เท่าเท่าไอ้สามภารกิจนั่นเลยนะเท่าอันอันหนึ่งแหละได้สิบบาท
อ่า
เออได้สิบดอลลาร์เท่ากัน
เยี่ยมสิบบาท
เอออย่าชีวิตไปเสี่ยงเลย ตอบเชนแหละแต่กูจะสตาร์ทรถกลับให้
เชด
เพราะว่าถ้ากูตายกูกูเสียของโดยตัวแตก นะครับก็เรายกกองกันแล้วนะครับ
อ่ะจบแล้วจบไปแล้ว
อ่าแล้วมันจะมีเฉลยแบบว่ามันคืออะไร
กองเลิก
เอาฮะไม่ไม่ตายให้ไอพีเนี้ย safe safe ก่อนอ่ะ หันตู่พ่อมึงไงไอสัตว์
ไม่ใช่เหรออ๋อนี่นี่คือประเภทผีนะทุกคนมันชื่อฮันตุ
เพราะว่า เอ อ
แล้วเราไปดูมัน
แต่ว่าเราก็เล่นเล่น safe ไงได้ตังค์
โอเคครับตอนนี้เราก็รอดไปหนึ่งตา
อ่าอย่างน้อยก็ไม่ตายสัตว์
แต่ว่าเราเราทายชื่อผีผิดนะประเภทผีผิด
โอเค ใช่แต่ว่าเราก็ได้ได้ภารกิจอื่นไงเพื่อน
อ่าโอเคเราทำครบ
ชื่อผีก็ได้ได้สิบบาทเหมือนกัน
<laughs> เออ